ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่ 6 พลังที่ไม่คาดฝัน ซุนเฟยตกอยู่ในสภาวะตกตะลึง เวลาเล่นเกมวันนี้ถึงขีดจำกัดแล้ว นี่มันคืออะไรกัน เขาคาดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมากระทันหันนี่มันผิดจรรยาบรรณชัดๆซุนเฟยกำลังเตรียมที่จะกลับเมืองอยู่แล้วเชียวทำไมถึงได้ วินาทีต่อมาซุนเฟยภาพเบื้องหน้าก็มืดลงต่อมา ในสายตาของเขาโลกค่อยๆพร่ามัวและบิดหมุนขึ้นมันช่างดูเหมือนกับทีวีเก่าๆที่ได้รับสัญญาณไม่ดีมีเสียงแหลมๆดังซ่าๆออกมาความมืดเริ่มปกคลุม ซุนเฟยลืมตาขึ้นก็พบว่าตัวเองกลับมาที่ห้องโถงพระราชวังที่ที่ประดับประดาด้วยของตกแต่งที่งดงามและของใช้ที่วิจิตรการตา อีกทั้งยังมีเตียงผ้าฝ้ายอ่อนนุ่มสีแดงทองอีกบรรยากาศช่างแตกต่างกับโลกเดียโบลที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและอันตราย วิสัยทัศน์เริ่มชัดขึ้นในใจซุนเฟยเต็มไปด้วยความสงสัย นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเมื่อครู่เป็นเพียงแค่ฝันร้าย ซุนเฟยพบว่าตัวเองยังคงนอนอยู่บนเตียงมีเพียงแค่เหงื่อที่ไหลท่วมร่าง ร่างกายรู้สึกร้อนๆเหมือนเพิ่งทาซาวหน้ามาเขาตกตะลึงก่อนที่จะใช้สองมือดันร่างตัวเองขึ้นนั่ง ตอนนี้ซุนเฟยพลันพบอะไรแปลกๆตอนที่ตื่นขึ้นมาครั้งแรกเขารู้สึกมึนๆยังไม่ทันได้รู้ว่าคืออะไรมันก็หายไปเสียแล้ว ความเจ็บปวดตรงหน้าอกและหัวในตอนแรกก็หายไปนี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเมื่อกี้จะไม่ใช่แค่ความฝัน จิตใต้สำนึกของซุนเฟยรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดกับร่างกายตัวเองแต่เกิดอะไรขึ้นนั้นเขากลับอธิบายไม่ถูก ในห้องโถงยามนี้ช่างเงียบสงบไม่มีคนอยู่เลยสักคน ซุนเฟยลงจากเตียงยืนขึ้นแล้วบิดขี้เกียจ แควก เสียงผ้าฝ้ายฉีกขาดดังขึ้นมาเสื้ออัศวินคอกลมสีขาวที่ซุนเฟยสวมพลันฉีกขาดเป็นริ้วๆบนร่างเหมือนขอทานในโลกก่อนแม้กระทั่งกางเกงก็ยังขาดเป็นรู เวนเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ซุนเฟยสะดุ้งตกใจเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทำให้เขาแทบจะเป็นโรคประสาทอ่อนๆ ซุนเฟยก้มมองก็พบว่าเป็นเพราะเสื้ออัศวินที่เขาสวมทีแรกมันไม่พอดีตัวดูเหมือนว่ามันจะเล็กเกินไปหน่อย กางเกงก็แน่นไปนิดเมื่อกี้พอตัวเองขยับตัวออกแรงเสื้อผ้าและกางเกงก็ขาดทันที ช่างไร้คุณภาพสิ้นดีคิดไม่ถึงว่าคุณภาพผ้าฝ้ายของโลกนี้จะแย่ขนาดนี้ขยับนิดหน่อยก็ขาดแล้ว สายลมพัดโชยมาซุนเฟยก็รู้สึกเย็นสบาย ต้องหาเสื้อผ้าใส่ซะแล้วสิ ซุนเฟยกวาดสายตามองไปรอบๆห้องโถงไม่นานก็พบสิ่งที่คล้ายกับตู้เสื้อผ้าภายนอกของมันตกแต่งได้สวยงามจึงเดินเข้าไปดูแน่นอนว่ามีเสื้อผ้าหรูหราทุกชนิดอยู่ด้านในเขาเลือกสวมเสื้ออัศวินสีดำที่มีขนาดเหมาะสมกับเขา จากนั้นก็เดินไปยืนมองอยู่หน้ากระจกเงาทันทีที่ได้เห็นซุนเฟยก็ยืนอึ้งอยู่กับที่อัศวินหนุ่มชุดดำที่หล่อเหลาปรากฏขึ้นในกระจกเงาสูงประมาณ180 เซนติเมตร รูปร่างกำยำสูงเพรียวผมหนาสีดำยาวประบ่าถูกมัดด้วยยางรัดผมที่ประดับด้วยทับทิมสีแดง แม้ว่าใบหน้าจะไม่ได้หล่อถึงขนาดที่ทำให้ผู้ชายอิจฉาและผู้หญิงบ้าคลั่งแต่ใบหน้าที่คมชัดได้รูปคิ้วน้ำตาโตเผยให้เห็นความหล่อเหลาที่ยากจะยับยั้งได้กับท่วงท่าก็ทำให้เหล่าหนุ่มสาวรู้สึกหวั่นไหว หล่อเหลาเอาการหรือว่าไอ้หน้าขาวในกระจกนี่มันคือฉัน ซุนเฟยไม่เชื่อจึงลองกระโดดโลดเต้นแล้วคนในกระจกก็แสดงท่าทางออกมาเหมือนกันเดะ ตอนนี้เขาเชื่อแล้วว่าหนุ่มหล่อในกระจกคือตัวเองจริงๆซุนเฟยยกมือเท้าเอวแล้วหัวเราะออกมาอย่างโง่ๆว่าฮ่าฮ่ากำไรกำไรนี่เป็นกำไรจริงๆแม้ว่าอเล็กซานเดอร์จะปัญญาอ่อนแต่ที่จริงแล้วก็มีรูปลักษณ์ดูดีแบบนี้ทำให้ฉันเบาใจขึ้นเยอะเลยฮ่าฮ่าแต่ก็ดูดีกว่าฉันเมื่อก่อนมาก ซุนเฟยกระโดดตรงกระจกด้วยความดีใจเหลือล้นแทบไม่ต่างกับพวกดาราหนุ่มสาวหล่อๆสวยๆของเกาหลีเลย นับจากวันนี้เป็นต้นไปข้าคืออเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ก็คือข้า ซุนเฟยกำหมัดแน่นอย่างมีความสุขพลางพูดกับตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยวเขายืนอยู่สักพักก่อนจะหันหลังเดินไปตรงกลางห้องโถงซึ่งมีชุดเกราะแบบสมัยยุคกลางและดาบยักษ์คู่แขวนอยู่เขาเลือกชุดเกราะที่สูงใกล้เคียงกับตัวเองแล้วดึงดาบอัศวินคู่ออกมาจากปอกดาบแล้วลองกวัดแกว่งอย่างภูมิใจและพยายามค้นหาความรู้สึกของราชา แต่วินาทีต่อมาสีหน้าซุนเฟยก็พลันประหลาดใจขึ้นมา ทำไมมันเบาแบบนี้ ดาบนี้อาจจะตัดไม้ไม่ได้เสียด้วยซ้ำเอามันมาหลอกกันหรือเปล่า ดาบยักษ์คู่สูงประมาณ 1.3 เมตรคาดว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะหนักประมาณ 15-20 กิโลแต่ซุนเฟยถือไว้ในมือเหมือนถือฟางก็ไม่ปาน ไม่ได้รู้สึกหนักแม้แต่น้อยความรู้สึกแปลกๆที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้ซุนเฟยรู้สึกตกใจ ติ้ง ซุนเฟยคิดจะลองฟันดูเมื่อตวัดดาบฟันเบาๆไปที่ชุดเกราะด้านข้างแล้วก็เกิดเรื่องที่ทำให้เขาตกตะลึงจนตาค้าง หลังจากได้ยินเสียงคมชัดจากดาบที่แสนจะเบาหวิวคู่นี้ชุดเกราะก็ที่หนาอย่างน้อยๆ 3-4 มิลลิเมตรก็ถูกตัดผ่าออกเป็นสองซีกอย่างง่ายดายเหมือนตัดเต้าหู้หลังจากนั้นไม่นานส่วนบนของชุดเกราะนี้ก็มีเสียงแกร้งแล้วร่วงลงพื้นแยกเป็นสองส่วน โอ้ ซุนเฟยสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเส้นประสาทของเขาก็ปูดขึ้นอดไม่ได้ที่จะตกใจจนตาค้างกับภาพตรงหน้า ผีหลอกหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่าแรงของข้าทำไมถึงได้ขนาดนี้ทำไมจู่ๆจึงมีแรงมหาศาลขนาดนี้ละ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซุนเฟยก็สะบัดข้อมือตามจิตใต้สำนึกซึ่งมันยังคงรู้สึกว่าเบาราวกับไม่ได้ถืออะไรไว้เลยแต่กลับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าดาบยักษ์คู่หนักๆถูกมือข้างหนึ่งของตัวเองสะบัดไปมา 4-5 รอบจนเกิดประกายแสงสว่างเหมือนเงาวุบวาบดาบหนักก็เกิดเสียงฟิวๆตามมา ความรู้สึกนี้มัน ซุนเฟยหลับตาซึมซับกับความรู้ในยามสะบัดดาบความรู้สึกนี้กับความรู้สึกที่สะบัดขวานคู่ยักษ์ไล่ฆ่ามอนสเตอร์ตอนที่อาชีพคนเถื่อนของเขาเลื่อนระดับไปที่ระดับ 5 ของโลกเดียโบล ในความฝันมันให้ความรู้สึกใกล้เคียงกันขนาดแรงก็ยังสอดคล้องกันอีก หรือว่า ซุนเฟยพลันตื่นตระหนก หรือว่าความสามารถอาชีพคนเถื่อนในเกมจะสามารถนำออกมาใช้ในความจริงได้ เขาถูกความคิดนี้ทำให้ตะลึงงันจากนั้นไม่นานซุนเฟยก็ตัดสินใจตรวจสอบความคาดเดาของตัวเองเขาเสียบดาบคู่ยักษ์ในมือกลับเข้าไปในปอกดาบกวาดสายตามองอาวุธอื่นๆในห้องโถง ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เป็นประกาย ซุนเฟยเห็นซอกมุมไกลๆในห้องโถงมีขวานคู่ยักษ์รูปร่างแปลกๆมันมีด้ามขวานเกินมาจากใบมีดขวานมากและยาว 1.5 เมตร ดูจากรูปร่างแล้วมันน่าจะหนักประมาณ 50 กิโล ข้างๆก็มีชุดเกราะหนักสีดำบริเวณที่ขวานวางเป็นพื้นที่ปูด้วยหินบริเวณขวานกดลงกับพื้นเป็นหลุมขนาดไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กจนเกินไป ลักษณะขวานนั่นสีดำแกะสลักลวดลายแปลกๆเต็มไปด้วยบรรยากาศดุดัน ซุนเฟยรีบเดินเข้าไปหยิบขวานยักษ์มาถือไว้ ตอนนั้นเองความรู้สึกยอดเยี่ยมเชื่อมต่อไปทั่วทุกกระแสเลือดและกระจายทั่วร่างกายทุกเส้นประสาทภายในทุกเซลล์ ซุนเฟยรู้สึกว่าขวานคู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเองเขาหลับตาแล้วซึมซับความรู้สึกอย่างละเอียด ไม่เลวเลยนี่เหมือนความรู้สึกหลังจากที่ได้เลื่อนเป็นระดับ3แล้วเลือกทักษะควบคุมขวานของคนเถื่อนในเกมเลยที่สามารถทำได้ตามใจปรารถนาไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ วูวู ซุนเฟยหมุนขวานคู่ยักษ์อย่างชำนาญเหมือนกังหันลมเทคนิคคนขวานที่น่าเหลือเชื่อทุกอย่างซุนเฟยนำออกมาใช้อย่างต่อเนื่อง เหมือนเป็นปรมาจารย์ขวานที่ฝึกฝนมาแล้วนับสิบสิบปีและจนถึงตอนนี้ซุนเฟยมั่นใจในการคาดเดาของตัวเองแล้วว่ามันไม่ผิดเลยพลังป้องกันโจมตีความแข็งแกร่งทักษะขวานและพละกำลัง เทคนิคทั้งหมดของคนเถื่อนเลเวล 5 ในโลกเดียโบลที่อยู่ในฝันเขามีมันทั้งหมด ดังนั้นเขาก็มีความสามารถของตัวละครคนเถื่อนเลเวล 5 ทั้งหมด พละกำลังมหาศาลทำให้ซุนเฟยรู้สึกปลอดภัยอย่างไม่เคยมีมาก่อน นี่เป็นความรู้สึกของพลังอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เลยว่าพลังแบบนี้จะอยู่ระดับเท่าไหร่ในโลกมหัศจรรย์นี้ เขาลุ่มหลงไปกับพลังที่ได้มาซุนเฟยก็พลันนึกปัญหาร้ายแรงอีกอย่างขึ้นมา ใช่แล้วพี่ชายยอดฝีมือบอกว่าข้าศึกกำลังโจมตีเมืองไม่ใช่เหรอ บางทีข้าสมควรไปดู ความคิดนี้ปรากฏขึ้นในสมองมันอยู่นอกการควบคุมบางทีด้วยพลังที่เขามีตอนนี้อาจจะพอทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่จะออกไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเองซุนเฟยเลือกสวมชุดอัศวินเกราะหนักที่มีขนาดใกล้เคียงกับตัวเองใช้พลังอย่างมากที่จะสวมมัน ชุดอัศวินเกราะหนักนี้ช่วยป้องกันร่างกายซุนเฟยทั่วทั้งร่างอย่างแน่นหนา เขาหยิบหมวกอัศวินขึ้นมาแล้วสวมไปที่หน้าของเขาเขาสามารถมองเห็นผ่านรูที่เจาะไว้ตรงดวงตาซึ่งเห็นภาพภายนอกได้อย่างชัดเจนซุนเฟยรู้สึกว่าชุดที่ตัวเองสวมอยู่ตอนนี้ เหมือนโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นักแสดงชาวอเมริกันที่เล่นหนังเรื่องไอรอน แมน ขยับเพียงนิดเดียวก็จะได้ยินเสียงกระทบกันของโลหะเสียงนั้นทำให้ซุนเฟยรู้สึกเลือดลมร้อนระอุดูมีบารมีขึ้นมาเยอะ ชุดเกราะหนักๆถึง25กิโลถ้าเมื่อก่อนได้สวมมันละก็น้ำหนักของมันสามารถกดซุนเฟยจนขี้แตกได้เลยแต่ตอนนี้เมื่อสวมบนร่างเขาก็เหมือนสวมเสื้อกีฬาบางๆชุดใหม่ของลีหนิงเรียกได้ว่าไม่รู้สึกหนักอะไรเลย ติ้งติง ซุนเฟยเอาขวานสีดำเคาะหมวกเหล็กของเขาได้ยินเสียงเคาะนี้ก็รู้สึกพอใจอย่างมาก ฮ่าฮ่าคราวนี้แหละต่อให้ถูกธนูยิงหัวอีกก็ไม่กลัวแล้วเว้ย พร้อมลุยแล้ว เขาเดินออกจากประตูของห้องโถงราชาอย่างเงียบๆซุนเฟยเหลือบมองซ้ายขวาทีแรกเขายังคิดจะเรียกทหารรักษาความปลอดภัยในพระราชวังมาที่นี่แต่ใครจะรู้ว่าไม่มีใครเฝ้าราชวังเลยสักคน เงียบกริบจึงเดินออกไปนอกประตูวังก็พบว่ามีทหารได้รับบาดเจ็บอยู่สองนายฟุบหลับอยู่ตรงหน้าประตู เห็นแบบนี้ก็เดาได้ว่าทหารสองคนนี้คงเพิ่งกลับมาจากแนวหน้า ด้วยความเหนื่อยล้าจึงเผลอหลับตรงหน้าประตู ชิบหายละแม้แต่ทหารเฝ้าหน้าวังของราชายังเหลือแค่ทหารบาดเจ็บอยู่สองนายดูเหมือนว่าสงครามบนกำแพงเมืองคงจะคับขันมากแน่ๆได้ยินเสียงฆ่าฟันลอยมาอยู่ไกลๆในใจซุนเฟยพลันเกรงเครียดเขารีบเร่งฝีเท้าตัวเองให้เร็วขึ้นอีกบางทีอาจจะเหลือเวลาไม่มากแล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King มิติอาณาจักรราชา
เดอะคิง มิติอาณาจักรราชา